ทุกคนช่วยเลือกหน่อย ช่วยเลือกหน่อยค่ะ จะใส่อันไหนดี ระหว่างหมวกอันนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันค่ะ แบบนี้ด้านหลัง กับอันนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบไม่มีลายค่ะ แต่ว่าเป็นสีแบบว่าสีเขียวข้างล่างด้วย มีสีขาวข้างบนนะคะ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ว่าจะเอาอันไหน เดี๋ยวจะไปเปิดดูคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่มีใครคอมเมนต์ก็จะเลือกเองเลยค่ะ วันนี้เราจะไป เอ๊ะ พรุ่งนี้นะคะเราจะไปเขาใหญ่กันค่ะ จะเลือกอาจจะแบบว่าใส่อันนี้วันอันนี้หมวกอันนึง อันนี้อีกวันหนึ่งก็หมวกอีกอันหนึ่งนะคะ ทุกคนรอดูคลิปเขาใหญ่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย